สวัสดีค่ะ แพทค่ะจาก RegentHome Car ค่ะ ก็แน่นอนนะคะ เจอแพทนะคะ ก็ต้องเจอรถดีๆ สวยๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แพทจะมาเป็นสาวแกร่งแน่นอนค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เป็น Mitsubishi Triton ค่ะ คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็น GT ค่ะ และเป็น GT PREMIUM ด้วยนะคะ ราคานะคะพิเศษมากๆนะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะอยู่ที่ 735,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ และที่สำคัญนะคะรถเทียบใหม่ป้ายแดงนะคะ ไมล์น้อยประวัติศูนย์นะคะ ต่างจากป้ายแดงก็แค่ราคาและเลขไมล์นะคะ สภาพยังดีเดิมแท้ทั้งคันนะคะ ใครพลาดคันนี้ถือว่าพลาดมากๆนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ ลูกค้ารถเนี่ย คือมันเป็นอะไรที่แบบว่าคนตามมาเยอะมากๆ แล้วขายดีมากนะคะ ก่อนหน้านี้ที่เคยทำรีวิวอ่ะรถเพิ่งออกป้ายแดงมาได้ 4-5 เดือนอ่ะอันนั้นอ่ะคนก็แย่งกันตรึมพอมาอีกคันนึงก็ลูกค้าก็แย่งกันอีก ส่วนคันนี้นะคะ ลูกค้าต้องแย่งกันอีกแล้วนะคะ เพราะว่ามีแค่คันเดียวด้วยสำหรับไททันนะคะ โอเค คันนี้นะคะเป็น ตัวไททัน GT PREMIUM นะคะ ก็คือมี park sensor รอบคันนะคะ ดูหน้าเขาสิเห็นไหม หล่อเท่มากๆนะคะ แถมตัวนี่สติกเกอร์นะคะไททันสปอร์ตนะคะ แบบนี้นะคะ ลูกค้าความอัจฉริยะของเขานะคะ ลูกค้ามันจัดเต็มมากๆ เพราะว่าออปชันเนี่ยคือสุดยอดสุดยอดจริงๆ ก็เดี๋ยวตามไปดูว่ามีสุดยอดอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเสริมนะคะ น้องจะทำให้ดูเท่กว่าคนอื่นๆนะคะ เพราะว่าคันอื่นไม่มีแบบนี้แน่นอนนะคะ เพราะว่าต้องติดเพิ่มนะคะสำหรับตัวนี้นะ รถสวยมากเห็นไหมไฟนะคะเป็นทั้งโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็ไฟ daylight นะคะ แล้วก็มีไฟตัวด้านข้างเนี่ยเท่มากนี่ให้หลอดใหญ่แบบนี้เลยนะคะดุดันไม่ใช่คนละแบรนด์ <laughs> โทษที
For wrapped.
โอเคถัดมานะคะ ลูกค้านอกจากจะเป็นชุดแต่งกันชนด้านหน้านะคะ แถมยังมีโป่งล้อให้ด้วยนะคะ โป่งล้อไม่ได้ให้แค่ล้อเดียวนะคะ ให้ทั้งหมด 4 ล้อเลยนะคะอ่ะโอเค แล้วก็ส่วนแม็กอลลอยนะคะ ตัวนี้เป็น Bridgestone นะคะ แล้วก็แม็กอลลอยตัวนี้เป็น two-tone ยางปีอะไรเนี่ย โอ้โห ยางปีใหม่เลยนะคะ ดอกยางยังเต็มเพราะไมล์น้อยไง นี่ภายในสวยมากลูกค้าเก็บงานให้อย่างดีนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวยังไงจะมีขัดสีให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ สีนะคะ ลูกค้ามันจะเป็นออกสีเทานะคะ สีเทาอมฟ้านะคะ มันจะสวยอ่ะ มันดูเท่ไม่ดำจนเกินไป แล้วก็ไม่ขาวจนเกินไปนะคะอ่ะแล้วก็จะมาเป็นบันไดนะคะ บันไดข้างอันนี้ทรงศูนย์เลย พี่เหลือบไปเห็น เท่มากคันนี้คือแต่งเต็ม นะเบ้ารองมือจับนะคะ แล้วก็มีตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะ ไอเปิดปิดประตูอัจฉริยะ immobilizer กันศาสตร์นะคะ พวกนี้ตกแต่งแท้จากศูนย์หมดนะคะ ลูกค้า ชุดแต่งแท้ศูนย์เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันดีกว่านะ โอ้โห กว้างมากนะคะกว้างกว้างมากเลยนะลูกค้าแล้วก็เห็นไหมตรงนั้นนะมันจะมีที่ชาร์จแบตนะคะแล้วก็มีที่วางโทรศัพท์ให้ด้วยนะคะอุ้ยภายในเลิศอ่ะเดี๋ยวเราไปค่อยตามดูภายในกันนะคะอันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนเนาะ อ่ะตัวนี้เป็นกันชนหลังกล้องเห็นไหมบอกแล้วว่ารอบคันนะคะคูเท่มากเซ็นเซอร์นะคะลูกค้าด้านหลัง4จุดเลย4จุดเลยอ๋อ โอเคงั้นก็เดี๋ยวเราไปดู option นะคะภายในนะคะว่าให้อะไรกันมาบ้างแล้วเดี๋ยวไปพูดถึงเรื่องโปรโมชั่นกันด้วยค่ะ อ่ะลูกค้ามาในส่วนของด้านในนะคะนี่ก็คือไม่ต้องกลัวนะคะว่าขึ้นยากลงยากลำบากนะคะมีบันไดนะคะเราก็ขึ้นง่ายจับแบบนี้ นี่ เห็นไหมผู้หญิงตัวเล็กๆก็สามารถขึ้นได้อุ้ยตายแล้วไม่30,000ตายแล้ว บอกแล้วนะคะลูกค้า ต่างจากศูนย์แค่เลขไมล์เท่านั้นเองนะคะเพราะว่าสภาพดีมากนะคะ โอเคเบาะไฟฟ้า เบาะไฟฟ้านะคะลูกค้าโอ้โหแอร์นะคะตัวนี้ทำใหม่เป็นตัวใหม่นะคะแอร์มันจะเป็นแอร์ราวนะคะรอบคันเลยนะคะ push start เหยียบเบรกกด push อ๋อ ไมล์แค่30,000โลเท่านั้นเองนะคะพวงมาลัย multifunction cruise control นะคะให้เต็มให้ครบเลยนะคะโอ้โห ระบบ option น้องโอมเต็มมากทั้งมีกันทั้งเตือนชนแล้วก็กันไถลนะคะ Idling Stop มีเตือนรถมาข้างๆแล้วก็เป็น park แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นตัวเซ็นเซอร์ตัว park อ่ะ
โซน่าโซน่า
โอ้โหตายแล้ว HDMI USB ตายแล้วเดี๋ยวพี่ดูกล้องสิ โอ้โหเลิศ ให้กล้อง360กล้องหลังคือชัดมาก โอ้เลิศมากเธอ นี่ ไอเวลาอยากได้แอร์หลังก็กดปุ่มนี้นะคะลูกค้าตัวใหม่แล้วใหม่มากดูสิ โอ้โหป้ายแดงอ่ะป้ายแดงเลยอ่ะพี่พูดได้คำเดียวเลยคือป้ายแดง คือ โอ้โห สวยมากสวยมากจริงๆนะคะแล้วก็จอนี่คือแบบเป็นพรีเมียมที่เขาบอกนะคะเนี่ยเกียร์นะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะแล้วก็เป็นแบบ Tiptronic ด้วยแล้วก็ดูลายเขาสิ สวยมากลูกค้า อุ้ยสวยสวยมากสวยมากอะรอช้าไม่ได้พูดถึงโปรโมชั่นกันดีกว่านะคะสำหรับโปรโมชั่นนะคะคันนี้อย่าเรียกคันนี้ดีกว่าโปรโมชั่นช่วงนี้ดีกว่านะคะใครนะคะที่อยากได้รถดีๆสวยๆนะคะกลับบ้านที่ต่างจังหวัดกันเพราะปีใหม่นะคะเราต้องมีรถกลับบ้านมัวไปนั่งรถสาธารณะไม่ได้นะลูกค้ายิ่งมีโควิดมันจะไม่หายไปนะลูกค้าคือมันเป็นได้ตลอดอะเพราะฉะนั้นนะคะลูกค้าเรื่องการอยู่ที่สาธารณะนะคะแล้วก็นั่งรถสาธารณะเป็นอะไรที่ติดง่ายมากๆแต่ว่าถ้าเรามีรถเป็นของเราเองนะคะไม่ว่าเราจะจอดแวะไหนเที่ยวไหนนะคะทุกอย่างมันสะดวกสบายมากๆและอีกอย่างประหยัดมากๆลูกค้า น้ำมันก็ไม่แพง เสียค่าตั๋วค่ารถแถมยังต้องเสียเวลาค่าเดินทางอีกต่างหากนะคะ สู้มามีรถใช้เป็นคันเป็นคันไปเลยดีกว่านะคะอ่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากได้คันนี้นะคะ ไปใช้ ในช่วงปีใหม่นะคะ ขับเที่ยวกันหรือขับกลับบ้านนะคะ ก็ราคาพิเศษนะคะ 735,000 บาทนะคะ ต่างจังหวัดส่งฟรีถึงที่นะคะ จัดไฟแนนซ์ถึงบ้าน ไม่มีค่าบริการ ไม่มีค่าเดินทางนะคะ แล้วก็ไม่มีค่าจัดไฟแนนซ์นะคะ เราบริการลูกค้าให้ฟรีนะคะ ส่งรถถึงบ้านด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ลูกค้า มีไฟแนนซ์นะคะ ให้เลือกมากมาย โปรโมชั่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ฟรีประกันภัยนะคะ แล้วก็ส่วนลดนะคะ car spa ลดให้นะคะ warranty เกียร์เครื่องยนต์ให้นะคะ แล้วก็มีอะไรอีกอะเยอะแยะมากมาย ส่วนตัวเนี้ย มันพรีเมียมมากๆนะคะ ลูกค้าสีนะคะไม่ได้เก็บงานเลยนะคะ แล้วก็ ภายในเนี่ยคือเดิมเดิมแท้เลยลูกค้าใช้มาแค่30,000โลเท่านั้นนะคะ ลูกค้าต้องจับจองเป็นเจ้าของกันแล้ว ใครอยากปรึกษาเคสนะคะ ก็สามารถ inbox เข้ามาได้นะคะ หรือว่าจะโทรตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างให้ไว้ก็ได้นะคะ เรามีทีมแอดมินแล้วก็ทีมเซลล์นะคะ คอยให้บริการดูแลลูกค้าอยู่นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ถ้าตัวท็อปเนี่ย ป้ายแดงเขาขายกันอยู่ประมาณเท่าไหร่นะหนู
เลือก
900,000
น่าจะมีร้านด้วย
ตัวเนี้ยมันเป็นตัวท็อปมันเป็นตัวท็อปอะ GT Premium อะ
อืม
ก็ราคาเยอะอยู่เนาะแต่เราขายแค่ 735,000 เพราะฉะนั้นเนี่ย ผ่อนนะคะ ลูกค้าก็ผ่อนไปแค่หมื่นต้นๆเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ผ่อนได้นานสูงสุดถึง 84 งวดนะคะ ใครอยากผ่อนต่ำกว่าหมื่นก็ติดต่อเข้ามาได้เรามีโปรโมชั่นพิเศษให้นะคะ เพราะว่าเรามีโปรช่วยผ่อนด้วยนะคะ ผ่อนช่วยลูกค้านานสูงสุดถึง 2 ปีนะคะ แล้วก็หรือจะรับเป็นส่วนลดเงินสดนะคะ ก็ลองเข้ามาคุยกับน้องเซลได้นะคะคันนี้ชุดแต่งไม่ต้องขอแล้วนะ เพราะว่ามันให้เต็มมาหมดแล้ว Android นะคะ ก็ไม่ต้องแล้ว เพราะว่าจอเขามีให้อยู่แล้วเนาะลูกค้าขอแค่ส่วนลดนะคะ เท่านั้นเองเดี๋ยวน้องเซลจัดให้นะคะ ก็โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับลูกค้านะคะ ที่ติดตามชมนะคะ ใครเจอคลิปแพทนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ใครอยากได้รถสวยรถดีต้องที่รีเจนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แพทต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ